สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมที่พาหุรัตน์นะ ตอนนี้มาจอดรถที่วัดลาด เดี๋ยวเดินไปพาหุรัตน์กัน แล้วก็ไปปากคลองตลาดด้วย ถ้ามีเวลาจะขึ้นไป ถ้ามีที่จอดรถจะขึ้นไปไหว้พระแม่อุมาที่วัดเทพมนเทียน วันนี้นวราตรีวันแรกอะค่ะ อันนี้เดินเข้าโซนพาหุรัตน์ทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปร้านขนมนะ ไม่รู้กลางคืนขายอะไรนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ตั้ง เราถึงพาหุรัตน์ละเดี๋ยวเดินซื้อของหน่อยทุกคน เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อน หรือไปซื้อของก่อน อ๋อ ดูราคาก่อนนะ อาจจะเดินมาสู่น้องเขาคือกำยานอ่ะ อันนี้ร้านขนม แต่เราจะไปซื้ออีกร้านนึงนะ เดี๋ยวซื้อของร้านนี้ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมไหว้พระแม่ ซื้อของร้านนี้ก่อน ผ้าผืนเท่าไหร่อ่ะพี่
40 บาทครับ
เหมือนกันหมดใช่ปะ
มีหลายราคาครับ40 50
เอาไว้ พี่ระวังรถระวังระวังระวังรถไถ
ทำไมวะ
ไม่ไรข้างกว่าหรอกก็เราซื้อนะ นี่เราซื้อผ้าแล้วนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปซื้อขนมต่อ เจ้าข้าวที่รัก นี่มาซื้อขนมเจ้าประจำ อันนี้เยอะเลย เอาลาดู ใส่กล่องอ่ะ10 ลูก แล้วก็เอา ถ่ายนะขอถ่ายก่อน
แม่ทำอะไรคะ
ซื้อขนมช่วยไหว้
มีสโมซ่าด้วยนะคะไปไหน
น้องเอา10 ลูก2 กล่องนะ แล้วเดี๋ยวพี่เอาพวกนี้ไป
นี่เป็น ว่าแขกมีงานแบบนี้ นี่มีงานพระแม่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าจะขึ้นไปไหว้ไม่รู้ว่าจอดรถได้แบบหนูถ่ายเลยนะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่เอานี้ให้หนูด้วย
รับกี่ชิ้นคะ 5 ชิ้นแล้วกันโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
5 ชิ้น เชิญค่ะแม่
ค่ะ
ตาร้อนแล้วก็มี
เขามีชาร้อนด้วยว่ะ มีชาร้อนด้วย เอาไหม
แม่คือแป้งนาน
เอาโมทกะเอากล่องเล็กนะโมทกะ3แล้วก็เอา ถ้าอย่างนี้ขายไงคะเนี่ย
ที่ละความค้าความช่วยไว้นี่
กินแบบหวานว่ะเดี๋ยวกันนะเอาอย่างเงี้ย1 2 3 3 ชิ้นดีกว่า
ไม่มีเนื้อสัตว์นะ ไม่มีของ เอากี่ชิ้นอ่ะ แล้วก็สั่งไป5 ชิ้น โรตีไม่ให้มันกระบะก็มีนะแม่ เป็นลุงโรตีไส้มัน
เอาสีชมพูอันนึงเออใช่ค่ะ สีชมพูป่ะ
ชมพูสีแดง
สีเหลืองได้ อันนี้เยอะเลย แค่นี้ดีกว่า ค่ะของอะไรคะอย่างนี้ อันเนี้ย
นี่ครับอารมณ์มิซั่ว
มีซั่ว อันนี้เอาไป7 ชิ้นค่ะ ซื้อขนมไปไหว้พระแม่แล้วก็ลามาชิ้น
ชาลอน
อ๋อถั่วกินกับชาร้อนเหรอ
อืม
โอเค เอาตามกำลังเถอะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วทุกคน เดี๋ยวไปซื้อผ้าอีกร้านหนึ่งราคาถูก แต่ไม่รู้วันนี้จะถูกปะ โอเคขอบคุณค่ะ ซื้อผ้าซื้อกำยานนะทุกคนตอนนี้ โอเค คนเราซื้อของเยอะเลย นี้ซื้อของเสร็จแล้วเดินกลับมาเอารถ ที่วัด ลาด ทางนี้เนาะ ที่ซื้อปักคลองตลาดลืมถ่ายรูปมี ดอกไม้ดาวเรือง แต่ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน โอเค ทุกคนลาก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
Let's go!